สวัสดีค่ะมื้อนี้กับ SawEsanBanthung เนาะค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาเฮ็ดแจ่วเห็ดเฟียงสู่กินค่ะ ล้างทำความสะอาดค่ะ เอาอันดำๆมาค่ะที่อยู่โคนขาของมันน่ะออกก่อน เห็ดเฟียงที่เราเอามาแจ่วเนาะค่ะสิเป็นเห็ดเฟียงที่กำลังบาน บานกำลังพอดีเลยจ้ะบ่แม่นว่าเห็ดแก่เด้อค่ะ เห็ดสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักให้เห็ดเย็นก่อนเนาะค่ะ ช่วงที่รอเห็ดเย็นเราก็คั่วพริกคั่วกระเทียม พริกกระเทียมหัวหอมคั่วเสร็จแล้วจ้า พริกกระเทียมหัวหอม ที่เราคั่วแล้วเราเอามาตำเนาะค่ะบัดทีนี้ก็สิได้เอาเห็ดที่เราสับไว้แล้วนี่ลงไปตำใส่กัน เอาเห็ดที่เราสับลงไปจ้าบัดทีนี้ก็สิตำให้เข้ากันเลยจ้าแล้วค่อยปรุงเนาะตำให้เข้ากันเนาะค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลา นิดหน่อยค่ะแซ่บๆนัวๆมาแล้วค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแจ่วเห็ดเฟียงกับ SawEsanBanthung มาแซ่บนำกันเลยจ้าข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะแซ่บๆจ้า